เขาเอิ้นกีวีขี้นกจ้ะ เห็นบ่ บักสีดา ฝรั่งขี้นกมันสิในหลาย เห็นบ่ อันนี้คือกัน กีวีขี้นก สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่อ้อ น้องชบา พากินพาแซ่บ ชื่อช่องใหม่เด้อจ้า มื้อนี้พามากินผลไม้เมืองหนาว ผลไม้เมืองหนาวคือหยังจ้าแม่อ้อจ๋า อ๋อ ผลไม้เมืองหนาวก็คือกีวีเด้อจ้ะ กีวีเนี่ยมันสิออกหมากตอนนี้แหละจ้ะ ตอนหน้าหนาวเด้อ กินกับแจ่วปลาแดกจ้า มื้อนี้กินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ พ่อกับลูกไปเล่นจ้ะ กีวีแอนด์แจ่วปลาร้า ส้ม กินกับหยังก็แซ่บจ้ะ กีวีนะ กินกับอันน้ำปลาหวาน พริกเกลือ พริกหยังก็แซ่บเบิด <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย เป็นหวัดบ่เซา ครับ มันส้มเนาะจ้ะ อันนี้ซื้อมาแล้วจ้ะ บ่ได้ปลูกเอง ซื้อมาแต่ร้านค้า ร้านค้าประจำหมู่บ้าน ไทบ้านจะเอาไปขาย แม่ชบาก็ไปซื้อมากิน หอม ส้มแฮงจ้ะ <coughs> ตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้ยปลาแดก เข้ากัน โอ้ย วิตามินซีเด้อ วิตามินซี ถุงหนึ่ง ถุงนี้ 130 เยน 30 บาท ถุงละ ก็สิมีหลายราคาเนาะ <coughs> มีถุงหมากใหญ่ ถุงหมากน้อย อันนี้เป็นถุงหมากน้อยได้ แม่ชบาอยากกิน คำละหน่วย คำละหน่วย แดก มันกินกีวีอะ อบอวลไปด้วยปลาแดก มันก็เลยแซ่บ เห็นปะ ค่ะ เอามาลองปลาแดก แซ่บ หากินซื่อๆ บ่จ้ำได้แม่ชบา ตาบอดจ้ะ ตาบอด หากินซื่อๆ บ่จ้ำ ตาบอด ส้มแฮง ส้มปานบักยมเลยอะ ก้าง มีผู้ใดเคยกินบ่บักยม คือสิบ่มีไผบ่เคยดอกเนาะ ส้มบักยมอะ ตำก็ส้ม เฮ็ดหยังก็ส้ม เลือกเลยจ้ะอันเนี้ย ว้าย รุ่นเข็ดแข้ว มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ปลาร้าผัดสุกแล้วเด้อนี่จ้ะ ปลาร้าเฮ็ดเอง ซื้อปลาร้าสับละเอียดมาจากร้านไทย แล้วก็เอามาปรุง แล้วก็เอาไปผัดให้มันสุก ใส่อิหยังก็ <coughs> ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด หัวข่า หอมแต่กลิ่นสมุนไพร แซ่บแซ่บ อันนี้บ่ส้ม มันนิ่ม บัดสิว่า เอ้า หน่วยยาคือบ่ส้ม มันนิ่มจ้า มันนิ่ม อันเนี้ยส้มเนี่ย แก่นๆ เนี่ย แข็งโป๊กเนี่ย อันนี้ส้มเนี่ย ส้มตาบอด คันบ่จิ้มนี่ ตาบอดพุ้นล่ะ เบิ่งทรง ตุ้ยปลาแดกหน่อยนึง ครับ เข้ากัน อบอวลไปด้วยปลาร้าแอน หยังก็กีวี กินจั่งใดก็บ่เบื่อ กินดู๋เลย กินแทบจะทุกมื้อเลย อันนี้บ่ส้มเนี่ย อันนี้มันสุก บ่ส้มแต่ว่าก็บ่หวานหลายเด้ เพราะว่ามันเป็นอิหยังก่อ กีวีที่เขาเจ้าบ่ได้ดูแลดี มันเลยลูกน้อย มันเลยส้ม แจ่วปลาแดกก็แซ่บแซ่บ แซ่บ ไม่ตั้งกล้องหลายยาว เอ้ย หลายอย่างเลย หลายตั้ง <coughs> ตั้งง่าย อันตั้งหลายนอนตั้งยาก โอ้ย ส้ม ขออนุญาตวางแจ่วหน่อยเด้อจ้ะ เมื่อยมือเว้ย เห็นบ่ ในกีวี ตุ้ยปลาแดกคำใหญ่ๆ หวานส้ม กีวีนี่กินกับหยังก็ได้ แซ่บเบิด ว่าส้มพี่น้อง <coughs> ปอกเสร็จแล้วมันหมากน้อย <coughs> โอ้ย <coughs> มันบ่ไอแล้วเด้ อันโควิดน่ะมันหาย หายดี บ่เมื่อย บ่หยังเลย บ่เมื่อยแล้วก็บ่ไอ บ่หอบ บ่หยังอะ เออ หั่นล่ะ แต่ว่าเสมหะบ่เซา จั่งใด <coughs> อยู่เนี่ย มื้อนี้ลมก็แฮงแฮง อาทิตย์นี้อุณหภูมิสิลดลง แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นหยังจ้ะ บ่มีหิมะเด้ แต่ว่าอุณหภูมิแบบสิลดลง ยามมื้อคืนน่ะ มื้ออื่นหรือมื้อฮือนี่ล่ะ 9 องศา ติดลบ 9 ปกติบ่ติดลบปานนี้จ้ะ ปกติก็ติดลบ 3 4 5 บ่เกินนี้ เปิดแอร์นอนสอดแจ้ง เปิดให้ผัก ให้มันตาย แต่ว่า ถ้าบ่มีผักสิบ่เปิดสอดแจ้ง เปิดหลายมันเจ็บคอ พอห้องมันอุ่น พอก่อนนอนเราก็ปิดไว้ พออากาศเริ่มเย็นเราก็มาเปิดใหม่ ช่วงตี 1 ตี 2 เราก็มาเปิด เปิดอันหยังก็เครื่องเฮ็ดไอน้ำไว้ มันก็ยังรู้สึกเจ็บๆ คอแล้วจ้ะ แอร์อุ่นน่ะ น้ำยาแซ่บๆ ในมันก็หลายเด้ ในมันสิหลาย กีวีขี้นก เขาเอิ้นกีวีขี้นกจ้ะ เห็นบ่ บักสีดา ฝรั่งขี้นกมันสิในหลายเห็นบ่ อันนี้คือกัน กีวีขี้นก ในมันสิหลาย บ่ใหญ่ละ ส่ำนี้ ใหญ่สุดส่ำนี้จ้ะ โอ้ย ครับ แซ่บนำแจ่วปลาแดกเด้อเนี่ย กินเข้าไปคำใดก็หอมตะไคร้ หอมข่า หอมกระเทียม แซ่บหลายพี่น้อง อันกีวีทั่วไปมันต้องบ่ได้รสนี้ดอก มันสิแซ่บ มันบ่แม่นรสนี้ มันสิหวานอมเปรี้ยวเนาะ บางหน่วยก็หวาน แล้วแต่ลูกมันบ่ล่ะ แต่อันเนี้ย อย่าไปถามหาความหวาน แทบสิบ่มี <laughs> เพราะฉะนั้น สิบ่มี สิบ่ค่อยได้กิน เพราะว่ามันบ่มีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาบ่เอามาจั่งซี้ไปขาย เขาเอาแต่หมากอันเป็นตาแซ่บไปขาย ครับ แซ่บหลาย กีวีขี้นกจ้ะทุกคน มาเด้อ มาเด้อ มากินกีวีขี้นกกับแม่ชบาเด้อจ้า กับแม่อ้อเด้อจ้า แม่อ้อ พาแซ่บ สิไปแล้วเด้อพี่น้อง บ่ไหวเด้อ เข็ดแข้วแล้ว โอ้ย ส้มหลาย <coughs> เป็นคนมักกินส้มจ้ะ อยู่ได้ญ้อนกีวีนี่ล่ะ ยามหน้าหนาวหาของกินยากเด้อ มันบ่ค่อยมีของขายหลายคือจั่งหน้าร้อน อยู่ได้ญ้อนกีวีล่ะ ซื้อมาเทื่อละสี่ห้าถุง กินเบิดแทบจะซุมื้อ มื้อละถุงอะนะ ปอกมายืนปอกจนขาแข็ง มันหน่วยน้อย หน่วยใหญ่บ่ซื้อเด้อจ้ะ <laughs> หน่วยใหญ่มันแซ่บ <laughs> หน่วยใหญ่มันหวานแซ่บบ่ซื้อ ซื้อแต่หน่วยน้อยๆ มันค่อยส้มมาเฮ็ดอันส้มกินจ้ะ แล้วแต่มื้อ บางมื้อก็เอาเกลือโรย บางมื้อก็เฮ็ดอันน้ำพริกข้าวคั่ว พริกผงอะนะ น้ำตาล ผงชูรส แซ่บๆๆ ไปแล้วจ้า ไปก่อน มื้อนี้ตั้งคลิปแนวตั้ง คิดว่าอาจสิตั้งคลิปแนวตั้งไปเรื่อยๆ จ้ะ มันกินง่าย <laughs> มันเฮ็ดคลิปง่าย ไปแล้วจ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ